สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องแอนรถถังนะคะพี่ๆคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านจ้าเข้าสู่ช่องน้องแอนรถถังนะคะ
ได้ก็ได้จู มวยมวยตัวกับปฏิ เออ
นี่นะคะ พาทุกท่านมาชมนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ช่างก็ เท เทตอหม้อเสานะคะ
ทำมาโอบเสา
ตอหม้อโอบเสา โอบเสาเหล็กนะคะ เนี่ยนะคะ
จะน้ำเลยบอก น้ำปูนใส่เลย
เทตอหม้อโอบเสาอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตายไปก่อน เอา ตอนนี้วะ ได้จะมาหมด
ก็ตอนนี้นะคะ บ้านน้องแอนรถถังนะคะ ก็ขึ้นเสาเอกเสาโท ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้วันดีนะคะ ขึ้นเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็ฝากทุกๆท่านนะคะ เข้ามาให้กำลังใจน้องแอนรถถังด้วยนะคะ นี่นะคะ อัปเดตบ้านน้องแอนให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะ
ลองลองดูดิพ่อ ไอ้นั่นนั่นแล้ว
เนี่ยนะคะ เทต่อหม้ออบเสาอย่างนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ เสานี้ก็เทเสร็จแล้วนะคะ ต่อหม้ออบเสา สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณยายอายนะคะ
ไอ้ขุดตออ้อยออกปลูกให้น้องแอน
อ๋อ
รถมันจะเหยียบนะเสียดาย
กลัวว่ารถจะเหยียบเสียดายนะคะ
เสียดายอ้อย
ต่ออ้อยนะคะ
ตออ้อย
ที่ตัดตอนเช้าที่ตัดให้
ที่ตัด
น้องช้างกินนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ตัดเมื่อ ตัดออกเมื่อเช้านะคะ
ตัดออกเมื่อเช้านี่
ตัดออกเมื่อเช้าคุณยายก็ขุด
ยายกลัวรถมันเหยียบ
กลัวรถเหยียบนะเสียดายนะคะ คุณยายก็เอาไป ขุดออกเอาไปซ่อมนะคะ ตรงที่ตรงบริเวณตรงนู้นนะคะ ตรงที่ตรงไหน ห่างๆตรงไหนที่ไม่ค่อยเกิดค่ะ
นี่เอาอ้อย เอายาออก ดูยาเยอะ เสือรถไอเลี้ยวบนไหนเนี่ย รถไอเลี้ยว โอ้ย ตอนไหนมือพูด
อ่า ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ให้ช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังนะคะ ทุกท่านค่ะ ฝากด้วยนะคะ